เห็นไหมครับ น้องฟองเห็นไหมครับ นี่ฟอง
สามารถที่จะ สนใจอยู่ ได้มองผ่านไม่ได้นะคะ
เอ๊ะอยู่ที่อะไรเห็นปะ หนูเห็นไหมลูก
โอ้ อันนี้เป็นพวกปลากระเบนแล้วก็ปลาอเมซอนนะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็พาเด็กน้อยนะคะ มาที่ Under Water World Pattaya เราก็กำลังเข้าไปดูข้างในนะคะ
แต่ถ้าโอเย็นนี้ก็ยาวๆอยู่
ตอนนี้นะ เรากำลังเข้ามาดูอะไร เดี๋ยวเราจะไปดูโชว์นะคะ มันมีอยู่ 3 ประเภท
งูก็เหมือน
น้องฟองจะมาทำอะไรครับ มาดูโชว์เหรอครับ <laughs> ไป เข้าไป โอ้ย มันคืองูไปเถอะ เราไปจากตรงนี้เถอะ นี่นะคะ แล้วก็ไปดูโชว์กัน ก็จะมีอยู่3โชว์ ขวาขวา ขวา
ดูนั้น
นี่
ดูตัวนั้นดิ
อันนี้ก็จะเป็นตัวอะไรนะ มันเรียกว่าตัวอะไรอะไม่ใช่
ปลามังกรปะ
ไม่ใช่
ปลากระพงขาว
ปลาเมซอน
ใช่เหรอไม่ใช่ปลากระพงขาวเหรอ
ไม่ใช่ ใช่ไหมลูก ไปดู มันจะมีอุโมงค์ลอดใต้ถ้ำ นี่นะคะ เราก็มาพาอองฟองมาเดิน Under Water World ที่พัทยานะคะ ดูลูกตื่นเต้นมากเลย ลูกหรือพ่อกับแม่วะเนี่ย ฮะ ฟองเห็นหรือยัง ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน
ตัวนี้ที่อะไร
แอร์เย็นฉ่ำนะคะ
ปลาอะไร เห็นไหมล่ะเห็นหรือเปล่าปลาอะไรลูก
เห็นไหมเปล่าครับเนี่ย
ปลาล่องหน
อุ้ยไปอุโมงค์ลอดแล้ว ต่อไปก็จะเป็นอุโมงค์เราไปให้อองฟองดูดีกว่า ว้าว นี่เลย อองฟองดูเร็วลูก เร็ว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  นี่เลย <laughs> ฟองดูสิลูก ว้าว มีปลาเมซอนมายัง
ตัวเมื่อกี้ไปไหนแล้วอะ
ไปแล้วตัวเมื่อกี้ อุ้ยตัวเมื่อกี้ไปหรือยัง ว้าว
ปะ เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมนี่เห็นไหม
เอาเห็นหรือเปล่า
เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมลูก
เต้นไหม
น้องฟองเห็นไหมครับ
ตื่นเต้นเปล่า
น้องฟองเห็นไหมครับ
มีปลาเก๋าด้วย
นู่นนู่นหลามหลามหลาม
มีฉลามด้วยตรงนี้มันจะทำไมตรงนี้มันเยอะกว่าเนาะ
เห็นไหมลูก เห็นปลาไหม
ว่า
เห็นปลาไหมครับ เห็นปลาไหม
ค่ะเป็นการ
เขานะคะ
ส่งให้ดูส่งให้ดูนี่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 
แสดงรอบแรกนะคะ
ค่อยๆเปลี่ยนสีให้เข้มขึ้นนะคะตัวนี้เลย
เป็นการแสดงให้อาหารปลารอบแรก
เห็นไหม
แล้วก็น้องออกลูกเป็นไข่นะคะ ลูกค้าออกลูกเป็นไข่ค่ะลักษณะจะเป็นเหมือน
เห็นไหมครับ น้องฟองเห็นไหมครับ
นะคะสีน้ำตาลอมทองค่ะแล้วก็สามารถที่จะ
นี่ฟอง
สนใจอยู่
ซีซูได้มองผ่านไม่ได้นะคะ
เอ๊ะอยู่ที่อะไรเห็นปะ หนูเห็นไหมลูก
สังเกตง่ายมากๆดูตัวนั้นเนี่ยค่ะลองดูได้เลยตัวที่เขามีสองยาวๆกัน่เนี่ยค่ะ
นี เห็นไหมลูก เห็นปลาไหม
เราจะเรียกเขาว่าแคสเปอร์ค่ะก็
ปลา
นี่เลยตัวนี้เลยตัวนี้จะเป็นตัวผู้นะคะ
นี่
มี
ฟอง
ไก่
น้องฟอง น้องฟองจ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋
เหมือนกำลัง
ชอบไหม
นะคะจาก
อันนี้เป็นโชว์ชุดแรกนะ นี่เขากำลังให้อาหารเลยนะ เห็นไหม เห็นไหมครับพี่
ตัวนี้สด อุ้ยอุ้ย
กระเบนกับฉลามเหมือนกันเลย้ค่ะ
หมดแล ว
อ๋อ
หมดแล้ว หมดตรงนี้พอดี
ดีใจอันนี้คือโชว์แรกนะคะ เดี๋ยวต่อไปมีโชว์ที่สองอุโมงค์ที่สอง
ตัวปลาหูช้างค่ะเรามีชื่อหนึ่งด้วยนะคะก็คือเป็น
นะ ชอบไหมครับบอก
นี่ไง
ปลาค้างคาวค่ะลูกค้าถ้าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะเรียกเขาว่า
นี่ไง
black fiddler ก็อันนี้มาจากลักษณะสี
เดี๋ยวเราไปดูตรงอื่นต่อเนาะ
11 โมงรอบ
11:30 อันนี้เราก็พาน้องฟองดูไปก่อน
แล้วก็ลูกค้าอาจจะสังเกตแล้วหรือว่ามีการสงสัยขึ้นมาแล้วค่ะว่าทำไมพี่นักประดาน้ำ
นะครับทุกคน อุโมงค์ที่สองจะมีการแสดงอีกนะ เดี๋ยวเรามาดูกันรอบ 11 โมง <laughs> อันนี้ <laughs> อาบินเหรอ ฮะ นี่ก็จะเป็นอุโมงค์ที่สองนะคะ อุ้ยนี่ไง เบลเลอร์เลย ว้าวฟอง
นี่ก็เห็นไหม
ตัวนี้
ตัวใหญ่ไหมลูก ดูดิ
นี่ดูสิ
ใหญ่ไหมลูก ใหญ่ไหม
นี่ไง เห็นยัง
ใหญ่ไหมดูสิตัวใหญ่ไหม
เห็นยัง
เห็นไหม โอ้ ตัวใหญ่ไหม ไปดูกัน เดินไปดูงุ้น เดินไปดูงุ้นกันเดี๋ยวก็ได้กลับมา นี่ตัวใหญ่ ซ้ายบน ตัวใหญ่ไหม
เอาไหมเนี่ย
happy กับการดูปลา
happy ไหมคะ
ชอบไหม
happy แล้วป่ะที่สองนะคะนักประดาน้ำมาแล้ว
ชอบเลย
ว้าว
เออมาแล้ว เออ เห็นไหมลูกเห็นไหมทำอะไรดูไหมเห็นไหม
ครับว้าวไหมคะ
ตัวใหญ่มาก
ชอบ
ชอบไหม
ชอบไหมคะ
ชอบไหม
รู้เรื่องกับเขาไหมเนี่ย
ฟองครับเห็นไหมครับ น้องฟองเห็นไหมครับ
อุ้ยนี่ น้องฟองชอบไหม
ชอบไหมครับ
ชอบไหม
อืม
ชอบหรือเปล่า
ครับเปล่า
ชอบปะคะพะ
ไม่หลับไม่นอนเลย
ใช่น้องฟองตื่นตาตื่นใจมากเลยเป็นที่ที่สองที่เขามานะครับเขามีความตื่นเต้นมากเลยใช่ไหม ใช่หรือเปล่า ฮะ
ใช่ไหม
ใช่หรือเปล่าครับ
ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวต่อไปเรามาดูโชว์ที่3นะครับรอบ 11:30
ดูหรือเปล่า รอคนเมื่อกี้ <laughs> รอคนเมื่อกี้ว่ายไปก่อนว่ายไปบ่อหนึ่ง
เราคนเมื่อกี้ วายเหรอ น่าจะ3รอบแล้วชอบเปล่าครับ ชอบเปล่าครับ ชอบหรือเปล่าล่ะ
แล้วไปจุดที่สามที่เขามีโชว์กันครับทุกคน
ไป โชว์สุดท้าย
เดี๋ยวพาน้องฟองไปดูว่าเขาโชว์อะไร
โชว์สุดท้าย
นะฮะ
ของรอบเช้าก็คือ
ได้
11:30
เย้
พาไปเลย
โอ้
ข้างในเขาก็จะมีการจัด สัตว์ต่างๆให้ดู อันนี้ปลาดาวนะคะ อันนี้เป็นสัตว์ทะเล ว้าวอันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะปูเสฉวน
ไหนอะปู
ไหนวะปูนู่น
นี่เปล่า
นู่น
นั่นเปล่า
อ๋อยหลบอยู่ใต้นู้นหลบใต้หิน
เออนั่นไงนั่นด้วย
หินก้อนนั้น
เนี่ย
อันนี้อะไรเอ่ยอยากเลี้ยงปลาเลยอ่ะ
นี่ ปลาวัวดำ
อยากเลี้ยงปลาเลยอ่ะ
นี่ปลาวัวไททัน
ปลาวัว
วัวไททัน
ปลามันก็น่าคล้ายๆกันหมดเลยนะ อ่ะต่อไปเป็นจุดที่3ก็จะประมาณตรงนี้นะคะ
แต่ว่าจะเป็นโชว์กอดกับไอ้เนี่ยไอ้หลัง ปัดไก่หลัง
อันนี้เป็นปลากระเบนเหอะ ฝั่งนี้จะเป็นโซนปลากระเบนไหมเห็นมีปลากระเบนอยู่ รอบนี้นะคะรอบก็จะบอกอยู่รอบบ่ายก็มีแล้วก็รอบเช้าก็มีนะคะ เป็นการให้อาหารปลาอันนี้ยักษ์ใหญ่แห่งสยามนะคะจุดที่3 ตอนนี้ก็รอเจ้าหน้าที่มาป้อนอาหารให้เขานะคะ ก่อนป้อนเขาก็ จะต้องโปรยอาหารให้ก่อนเพื่อกันไม่ให้ว่าตอนลงมาให้อาหารแล้วปลาต่างๆเขาจะหิวจนมากัดเจ้าหน้าที่นะ อันนี้จากที่เจ้าหน้าที่บอกก็เลยต้องให้อาหารก่อนเวลาจริง นิดหนึ่ง อย่างเมื่อกี้โซนที่สองก็คือก็จะมี โซนที่สองก็จะมีจุดแบบว่า ปลาฉลามเยอะ อันนี้จะเป็นแบบเหมือนแบบปลาอเมซอนนี่เห็นไหมโอ้ใหญ่มาก อันนี้คือโซนที่เป็นยักษ์แห่งอะไรอะท้องทะเล นี่ ใหญ่มากทุกคน ใหญ่อะไรขนาดนี้ ว้าว ชอบไหมอ่ะลูก อุ้ย โอ้ <laughs> อันนี้เป็นพวกปลากระเบนแล้วก็ปลาอเมซอนนะ
เต่าในน้ำ คนดูนะเต่าอยู่ในน้ำเป็นอย่างนี้นะ
นี่ <laughs> เต่า
มันเป็นอย่างนี้นะ เต่า
ว้าว เด็กน้อยก็ชอบอยู่แหละ ตื่นตาตื่นใจอยู่ ว้าว ว้าว นี่นี่นี่ตัวนี้ นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
สี่ตัวห้าตัว
เป็นปลากระเบนทั้งนั้นครับ
ลองดูนี่ลูก
ว้าว
ลองดูลูก
ดูสิ เห็นว่าเห็นพี่เต่าปะเนี่ย เขารู้เรื่องไหมเนี่ย ว้าว
ว้าว ว้าวเยอะไปหมด
ไม่รู้สนุกใครเขาน่ะ <laughs> ตื่นเต้นนะเปล่า
จับงาบตัว
ตื่นเต้นนะเปล่าครับ ตื่นเต้นไหม ฮะตื่นเต้นหรือเปล่า
โชว์ที่3เริ่มแล้วนะครับ
ชื่อโชว์ Giant of Siam
อ๋อเหรอ
แต่ละตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
เดี๋ยวเราพาไปดู กัน ใหญ่มาก เด็กน้อยชอบนะ ชอบดู
คนเดียวเลยไม่แข่งใคร อุ้ยนี่ตัวใหญ่มาก
อืมตัวใหญ่มากปลากระพงขาวไง <laughs>
เมซอนเนอะ
ใหญ่มากมาอีกหนึ่งตัว มาแล้ว
ถ่ายฟองหน่อยสิ
หืม
ถ่ายฟองหน่อยสิเนี่ยลูกเนี้ย
ใช่
นี่ตัวใหญ่ๆ
อ่ะหาสิตัวใหญ่ๆงั้นเลย ครับจุดสุดท้ายแล้วนะครับที่เรามาดูการให้อาหารปลาเนาะ มาแล้ว ตัวเองหันหลัง
ไปแล้วนะคะทุกคน นี่ก็คือโชว์รอบสุดท้ายเราก็เตรียมพร้อมไปกัน ไปกันเลย เดี๋ยวค่อยไปถามความประทับใจของเด็กน้อยว่าเด็กน้อยรู้เรื่องไหมแต่ก็น่าจะรู้เรื่องแหละ เด็กน้อยรู้เรื่องไหม เอาฟองรู้เรื่องไหม
ดีเลย
เอาฟองรู้เรื่องไหม ชอบไหมครับ
มาก
รู้เรื่องหรือเปล่า ฮะ รู้เรื่องหรือเปล่าครับ ทุกคนแล้วนี่เป็นการพาเด็กน้อยมาเที่ยวนะคะนี่ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะรู้เรื่องป่ะแต่ก็น่าจะรู้เรื่องแหละเพราะว่าเขาก็มองอยู่นะเนาะก็เดี๋ยวดูคลิปหน้าเราจะพาเด็กชายอองฟองไปเที่ยวที่ไหนนะครับก็คอยติดตามนะคะพังหายไปนานเนาะตอนนี้ก็เริ่มจะมาลงให้ได้ ทุกคนเห็นแหละ
เราหายไปนาน
ว่า <laughs> ว่าเราอ่ะจะไปเที่ยวไหนบ้างเนาะก็มีเด็กน้อยมีสมาชิกเพิ่มมาอีกหนึ่งคนนะคะทุกคนนี่ก็คือเด็กคนนี้เลย
สมาชิก ฝากด้วย
เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนก็คอยติดตามเนาะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเราด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย